สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินไปในต่างแดนกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาไปชมวิวทิวทัศน์และชมบรรยากาศ ที่ลานจอดเครื่องบินและรันเวย์ และชมวิวเหนือน่านฟ้าสนามบินซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ